ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผม Mister Bank Gamer กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็ อยู่กับหน้าหลักของหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการลง map Minecraft Pocket Edition นะครับอ่า ก็ คุณก็ต้องมี แอปแอปหนึ่งนะครับที่สามารถแตกไฟล์ได้แล้วก็ย้ายไฟล์ได้นะครับ ก็ สำหรับผมผมก็จะใช้เป็น อี เอส ไฟ Polo นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็สามารถหาโหลดกันได้ใน Play Store นะครับ ตัวนี้นะครับ ฟรีนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนพอดีบ้านอยู่ติดถนนนะครับ อ่า ก็กดเข้าไปเลยนะครับ สอนลงนะครับ ไม่ได้สอนโหลดนะครับ โหลดก็ไปโหลด map เสร็จก่อนนะครับ ที่ผมรู้ ที่สามารถโหลด map ได้ก็มีอยู่ สาม ช่องทางนะครับ มี Google Play Store แล้วก็ YouTube นะครับ ก็ ไปพิมพ์หาเอาได้นะครับ ว่า map อะไรก็พิมพ์กันไปนะครับ แล้วก็โหลดมา โหลดมาแล้วคุณก็เข้าไป หาตัวที่คุณดาวน์โหลด map ลงไปนะครับ ของผมอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ อ่า ก็อยู่ในนี้นะครับ เนี่ย เอาชีวิตรอดในตู้กระจกนะครับ อ่า แล้วก็กด กดค้างไว้ที่ เดี๋ยวย้อนกลับก่อน อ่าฮะ กดค้างไว้ที่ ไฟล์ map นะครับ แล้วก็กด หาคำว่าแตกไฟล์ไปที่นะครับ แล้วก็กดไป แล้วก็กดเลือกเส้นทาง แล้วก็กดหา หาเกมนะครับ เกมนี้นะครับ เกม อ่าฮะ อันนี้นะ แล้วกดเข้าไป แล้วก็เข้าคอมโมเจง โมจาง แล้วก็ Minecraft World นะครับ แล้วก็กดตกลง แล้วก็ตกลงไป วางไปเลยนะครับ ก็ ถ้า ให้แน่ใจว่า map สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็ แป๊บหนึ่งนะฮะ เอ่ม ออกกัน ถ้าอยากให้แน่ใจว่า map สามารถเข้าได้แล้วนะครับ ขอแนะนำให้เข้าไปตรวจดูนะครับ ว่า map เข้าในเกมหรือยังนะครับ ก็ เข้าไปในเกมได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ แมปวีนาจานะครับ อ่า นะครับ ก็ การลงแมปมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากนะครับ ก็ขอแค่ตั้งใจ และศึกษามันนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ